ทางด้านจังหวัดยะลาค่ะก็ได้มีการจัดพิธีรับถวายไฟพระฤกษ์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆริปรินายกด้วยค่ะ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยะลานะคะจัดพิธีถวายไฟพระฤกษ์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อจุดเทียนมงคลในพิธีสวดมนต์ข้ามปี เสริมสิริมงคลทั่วไทยส่งท้ายปีเก่าวิถีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สร้างขวัญกำลังใจแก่พุทธศาสนิกชน และเป็นสิริมงคลยิ่งของการเข้าสู่ศักราชใหม่ ที่วัดนิโรธสังขาราม อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาค่ะ โดยมีนายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์พร้อมด้วยพระราชปัญญามุนี เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน เจ้าคณะจังหวัดยะลาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำส่วนราชการประชาชนร่วมพิธี ซึ่งในพิธีค่ะประธานสงฆ์ได้ต่อไฟพระฤกษ์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ต่อไปยังโคมไฟถวายแด่รองเจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าคณะอำเภอหกอำเภอ และเจ้าอาวาสวัดพระอารามหลวง พระสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาพระสงฆ์ แล้วก็มีการร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลสำหรับการดำเนินพิธีตลอดการจัดกิจกรรมค่ะก็เป็นไปตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด